แก้วต้องบอกว่าแก้วเป็นลัทธิมาร์กนะแก้วเชื่อในมาร์กมาร์กซิสนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เลนินนะคะเลนินแก้วเชื่อในมาร์กแก้วเชื่อในปฏิวัติรัสเซียของเลนินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ
อ่า อ่าอ่า
แก้วเชื่อในลัทธิมาร์กนะแก้วเชื่อในลัทธิเลนินศักดินาจงพินาศนะคะอ๋อแก้วไม่ได้อยากเป็น ชนชั้นนะคะแก้วอยากจะเป็นสามัญชนนะ อืม ถึงว่าทำไมอ่านเลขผิด เพราะเลขมันไม่เท่าเทียมกันเองครับท่านผู้ชม <laughs> รู้แล้วฮะรู้แล้วสาเหตุทำไมถึงอ่านเลขผิดผิดถูกถูก เลขมันจำนวนเยอะเกินไปนะครับเลขมันไม่เท่าเทียมกันเลขมันไม่ เขาเรียกว่าเลขมันไม่สามัญชนอ่ะ อ่านได้แต่เฉพาะเลขสองสี่เจ็ดห้า นะอ่านได้อ่านได้แต่เฉพาะเลขที่มันเท่าเทียมกัน นะโอ้โหเนี่ยครับดูสินะ ไอ้แก้วคน